ครับวันนี้พามาชมตัว กล้วยเล็บมือนางนะครับ ที่ทำการผ่าหน่อหรือว่าผ่าตาไว้นะครับ ตั้งแต่ วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ครบระยะเวลา 1 เดือน 3 วันนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดู ปรากฏว่านี่นะครับ ก็มีแทงต้นจิ๋วขึ้นมานะครับ จากเหง้านี้นะครับ จากเหง้าเล็กครับ แล้วก็มี ระบบรากเดินนะครับ มีระบบรากเดินนะครับ เหง้าเล็กตานี้น่าจะได้ประมาณ1ต้น2ต้น3ต้น แล้วก็มี4ต้นเล็กครับที่มองเห็นตอนนี้ได้มาประมาณ4ต้นครับ ส่วน เหง้าใหญ่ที่ลงไว้นะครับ น่าจะไม่รอดครับ น่าจะเน่าครับเหง้านี้นะครับ กลายเป็นอะไรขึ้นมาแทน <laughs> เป็นต้นแตงหรือต้นอะไรไม่รู้ขึ้นมานะครับเหง้านี้มีเหลือแต่รอยผ่าครับเหลือแต่เศษซากนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรขึ้นมา น่าจะฝังมันลึกเกินไปครับ แล้วก็อาจจะทำให้เน่าทั้งหัวครับ ก็เลยไม่ขึ้น นะครับเหง้านี้มีแต่รอยเนี่ยครับเห็นรอยผ่าที่มันแตกๆอยู่นะแต่ว่าไม่ขึ้นครับเนี่ยน่าจะเน่า ส่วนเหง้านี้มันเป็นเหง้าเล็กครับ ก็มันน่าจะมีตาอยู่ประมาณตาหนึ่งครับ ก็ ผ่าก็ถือว่าขึ้นนะครับสำเร็จอยู่ ได้มา4ต้นจิ๋วครับ ระยะเวลา1เดือน3วัน ครับโอเคครับ ถือว่าสูตรทดลองนี้ได้ผลครับ อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ แล้วก็มีทำในเนื้อเยื่ออีกครับ เดี๋ยวรอสับขยายอีกครับ อันนี้ทำหลายๆสูตรให้ลองดูครับ ทดลองดู ปรากฏว่า สวยงามครับรอด เดี๋ยวรอให้เขาต้นโตก็จะแยกหรือว่าจะผ่าใหม่เพื่อเพิ่มจำนวนอีกนะครับเลียนแบบเนื้อเยื่อครับวันนี้ โอเคครับ